ยินดีต้อนรับสู่ช่องนักรบไม้กระดก เบื้องหลังแจกเงินดิจิตอล หนึ่งหมื่น บาท รัฐบาลหักดิบแบงก์ชาติก็ต้องบอกก่อนนะครับ ตามที่เราทราบมาเมื่อวันที่ สิบ เมษายนที่ผ่านมานะครับ เรื่องของการออกมาแถลงข่าวเรื่องของการแจกเงินดิจิตอลของรัฐบาล ซึ่งแน่นอนครับ รัฐบาลยืนยันว่าเงินนะครับที่จะมาใช้เนี่ยคืองบประมาณปี หกเจ็ด งบประมาณปี หกแปด และเงินจากธกสและบอกว่าประมาณนะครับก็ประมาณ ไตรมาสที่สามเนี่ยจะลงทะเบียนได้และเงินนะครับจะใช้ได้ไตรมาสที่สี่อย่าคิดว่านะครับพอถึงไตรมาสที่สามคุณจะลงทะเบียนได้ แล้วถึงไตรมาสที่สี่คุณจะได้เงิน หนึ่งหมื่น บาทไปใช้ ผมบอกเลยครับว่าไม่ใช่ นะครับไม่ใช่เพราะอะไรครับเพราะการพูดแบบนี้การแถลงข่าวแบบนี้มาทั้งหมดสี่รอบแล้ว รอบนี้เป็นรอบที่ห้า นะครับที่แถลงข่าวแบบนี้ว่าจะใช้เมื่อนั้นจะใช้เมื่อนี้ถึงเวลาก็เลื่อนออกไปถึงเวลาก็โกหกออกไปถึงเวลาก็หลอกลวงไปถึงเวลาก็มาแถลงข่าวแบบนี้ ถึงได้บอกไงว่ารัฐบาลนี้คือรัฐบาลที่เข้ามาโดยเป็นรัฐบาลที่ไม่รักษาคำพูดที่ให้ไว้กับประชาชนไม่ทำตามคำพูดที่ให้ไว้กับประชาชนตบัดสัตย์ต่อประชาชนทรยศต่อประชาชนและหักหลังต่อประชาชนและเงินดิจิตอลวอลเล็ตเป็นนโยบายที่คิดมาแบบชุ่ยๆสุดท้ายผมบอกเลยครับว่า ถึงเวลามันก็เลื่อนไปอีกแล้วครับเบื้องหลังแจกเงินดิจิตอล หนึ่งหมื่น บาทรัฐบาลหักดิบแบงก์ชาติ เบื้องหลังการประชุมบอร์ดเงินดิจิตอลวอลเล็ต หนึ่งหมื่น บาทวงในเผยรัฐบาลหักดิบแบงก์ชาติติงยืมเงินธกสตามมาตรา ยี่สิบแปด ผิดเป้าประสงค์ใช้เงินสุดท้ายคลังการันตีไม่ผิดกฎหมายการประชุมคณะกรรมการนโยบายดิจิตอลวอลเล็ต หนึ่งหมื่น บาทผ่านดิจิตอลวอลเล็ตที่มีนายเศรษฐาทวีสินนายกรัฐมนตรีและรัฐมนตรีว่าการกระทรวงการคลังเป็นประธานเมื่อวันที่ สิบ เมษายน สองห้าหกเจ็ด ที่ผ่านมาได้ข้อสรุปชัดเจนเกี่ยวกับโครงการแจกเงินดิจิตอลวอลเล็ตนะครับเป็นที่เรียบร้อยแล้วโดยนายกรัฐมนตรีประกาศอย่างเป็นทางการจะเปิดให้ประชาชนและร้านค้า จะสามารถเข้าร่วมโครงการนะครับภายในไตรมาสสามของปี สองห้าหกเจ็ด และก่อนเป่านกหวีดเริ่มใช้ภายในไตรมาสสี่ของปี สองห้าหกเจ็ด นะครับต้องบอกนะครับบอกว่าเขาเรียกว่าประกาศนะครับบอกว่าชัดเจนนะครับเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับผมบอกเลยครับ ถ้าเราลองไปย้อนดูสี่ครั้งที่ผ่านมาก็ประกาศแบบนี้ชัดเจนแบบนี้แล้วเลื่อนไหมนะครับก็เลื่อนถึงเวลาก็เลื่อนออกไปถึงเวลาก็หาข้ออ้างนู้นข้ออ้างนี้ต่อไปเพราะฉะนั้นอย่าคิดว่าครั้งนี้จะเป็นความจริงครับเบื้องหลังเบื้องลึกเบื้องหลังก่อนจะได้ข้อสรุปในครั้งนี้มีอะไรซ่อนอยู่ค่อนข้างมากแหล่งข่าวจากทำเนียบรัฐบาลเปิดเผยกับฐานเศรษฐกิจถึงบรรยากาศในห้องประชุมคณะกรรมการดิจิทัลวอลเล็ตชุดใหญ่ครั้งนี้ว่าที่ประชุม เวลาในการหารือถึงวาระต่างๆไม่ถึงชั่วโมงโดยเริ่มต้นการประชุมเวลาประมาณ สิบนาฬิกาสามสิบนาทีเล็กน้อยก่อนจะเริ่มประชุมในเวลา สิบเอ็ดนาฬิกาเพื่อให้นายกและบอร์ดร่วมกันแถลงรายละเอียดต่อหน้าสื่อมวลชนแหล่งข่าวระบุว่าที่ประชุมหารือกันหลายเรื่องอย่างรวดเร็วและแทบจะไม่ได้เปิดโอกาสให้หน่วยงานต่างๆที่เป็นบอร์ดได้แสดงความคิดเห็นมากเท่าไรนัก โดยเฉพาะผู้แทน โดยเฉพาะผู้แทนผู้ว่าการธนาคารแห่งประเทศไทยซึ่งในห้องประชุมบอร์ดครั้งนี้ผู้ว่าการธนาคารแห่งประเทศไทยได้มอบหมายให้นายนะครับ ลนอ่า รณดลนะครับ นุ่มนนท์รองผู้ว่าด้านเสถียรภาพทางการเงินเข้าร่วมประ ประชุมแทนผู้ว่านะครับที่ติดภารกิจนะครับประชุมคณะกรรมการนโยบายการเงินหรือนะครับกนง.ในช่วงเวลาไล่เรียกัน ทั้งนี้นะครับธนาคารแห่งประเทศไทยได้ตั้งข้อสังเกตโดยพุ่งเป้าไปที่การจัดเตรียมแหล่งที่มาเพื่อมา แหล่งเงินนะครับเพื่อจะมาใช้ในโครงการดิจิตอลวอลเล็ต หนึ่งหมื่น บาทผ่านกลไกมาตรา ยี่สิบแปด พรบวินัยการเงินการคลังของรัฐ พศสองห้าหกหนึ่ง โดยการใช้เงินจากธนาคารเพื่อการเกษตรและสหกรณ์เพื่อการเกษตรหรือธกสนะครับกว่า หนึ่งแสนเจ็ดหมื่นสองพันสามร้อย ล้านบาทเป็นไปตามวัตถุประสงค์ของกฎหมายหรือไม่ นั่นเพราะการใช้เงิน มาตรา ยี่สิบแปด ของธกสต้องเป็นการนำเงินก้อนนั้นมาช่วยเหลือกลุ่มผู้มีเกษตรกรเป็นหลักแต่วัตถุประสงค์ของการดำเนินโครงการเติมเงินดิจิตอลวอลเล็ต หนึ่งหมื่น บาทกับทำไปเพื่อการกระตุ้นเศรษฐกิจและเพิ่มนะครับเงินหมุนเวียนในระบบเศรษฐกิจให้กระจายตัวไปสู่ท้องถิ่นและชุมชนกรณีอย่างนี้สามารถทำได้โดยขัดกฎหมายหรือไม่ซึ่งเรื่องนี้ปลัดกระทรวงการคลังได้ยืนยันต่อที่ประชุมว่าสามารถดำเนินการได้โดยไม่ขัดต่อกฎหมาย ธนาคารแห่ง ผู้ธนาคารแห่งประเทศไทยแสดงความเป็นห่วงและมองว่าจะผิดวัตถุประสงค์เพราะวัตถุประสงค์ไม่ชัดเช่นเดียวกับการจัดทำซุปเปอร์แอปเมื่อนำมาใช้ในโครงการจะทำอย่างไรรูปแบบไหนเชื่อมต่ออย่างไรแต่ก็ยังไม่มีความชัดเจนเพราะหากเริ่มต้นโครงการไปแล้วอาจจะทำให้เกิดปัญหากับขั้นตอนการปฏิบัติได้แหล่งข่าวระบุ พร้อมกันนี้ก็ยังสะท้อนถึงปัญหาเกี่ยวกับการกำหนดร้านค้าที่เข้าร่วมโครงการซึ่งมองว่าอาจจะทำให้ร้านค้าขนาดเล็กๆในชุมชนเข้าร่วมโครงการได้ลำบากรวมไปถึงการแจกเงินดิจิตอลวอลเล็ตครั้งนี้มีการพูดคุยถึงเงื่อนไขโดยยังย้ำนะครับถึงการแจกเงินให้ตรงกลุ่มเป้าหมายไม่ใช่การแจกเงินแบบฟ้างห้าสิบล้านคน อีกประเด็นนั่นก็คือนะครับปัญหาเรื่องของการควบคุมการทุจริตแต่ในเรื่องนี้นั้นนะครับที่ประชุมก็ได้มีการจัดตั้งคณะอนุกรรมการด้านการตรวจสอบและการทำที่อาจจะเข้าข่ายผิดหลักเกณฑ์และเงื่อนไขของโครงการโดยมีผู้ช่วยผู้บัญชาการตำรวจแห่งชาติเป็นประธานและผู้บัญชาการตำรวจสืบสวนสอบสวนอาชญากรรมทางเทคโนโลยีผู้บัญชาการสำนักงานยุทธศาสตร์ตำรวจและนะครับผู้บัญชาการสอบสวนกลางเป็นอนุกรรมการและเลขาอนุกรรมการร่วม โดยจากการให้สัมภาษณ์ของรัฐบาลระบุว่าคณะกรรมการชุดนี้มีหน้าที่หลักในการตรวจสอบวินิจฉัยเกี่ยวกับการกระทำความผิดหลักเกณฑ์และเงื่อนไขของโครงการรวมถึงการกระทำที่อาจจะฝ่าฝืนต่อบทบัญญัติของกฎหมายที่เกี่ยวข้องและยังมีการตั้งอนุกรรมการกำกับและดำเนินการนะครับโครงการเติมเงิน หนึ่งหมื่น บาทผ่านดิจิตอลวอลเล็ตเพื่อติดตามการดำเนินการในโครงการในขั้นตอนต่างๆด้วย ยังมีประเด็นอื่นๆที่มีการตั้งข้อสังเกตในที่ประชุมบอร์ดดิจิตอลวอลเล็ตว่าตัวเลขคาดการณ์ผลที่จะเกิด ขึ้นต่อเศรษฐกิจมีเงินหมุนลงไปในระบบเท่าไหร่กระตุ้น จี ดี พี ได้แค่ไหนนั้นจะเป็นความเป็นจริงที่แจ้งไว้หรือไม่และมีหน่วยงานไหนประเมินได้บ้างซึ่งการประชุมในครั้งนี้ไม่ได้มีรายละเอียดและและและทุกๆวาระที่รวบรัด เพราะหลายเรื่องที่รายงานนะครับก็ผ่านการพิจารณาทั้งหมดด้วยความรวดเร็วจึงอาจจะทำให้มีความเสี่ยงภายหลังแหล่งข่าวกล่าวทิ้งท้าย อย่างไรก็ตามในการแถลงข่าวนายกรัฐมนตรีระบุว่า นโยบายการทำเงินดิจิตอลวอลเล็ตที่ผ่านการเห็นชอบของบอร์ดครั้งนี้รัฐบาลได้ใช้ความพยายามสูงสุดฝ่าฟันอุปสรรคและข้อจำกัดทั้งหลายจนวันนี้ได้มาถึงวันที่รัฐบาลสามารถทำตามสัญญาที่ให้ไว้กับพี่น้องประชาชนส่งมอบนโยบายที่พลิกชีวิตพี่น้องประชาชนได้และที่สำคัญเป็นไปตามที่กฎหมายที่เกี่ยวข้องทุกประการรวมถึงในกรอบวินัยการเงินการคลังอย่างเคร่งครัดคำถามคือแจกหรือยังครับเงินเข้ากระเป๋ายังครับประชาชนใช้ได้ยังครับยังใช้ไม่ได้ครับยังใช้ไม่ได้ครับยังเป็นแค่ความฝันอยู่ยังเป็นแค่สิ่งมโนอยู่ครับรัฐบาลจะดำเนินโครงการให้เป็นไปตามรัฐธรรมนูญแห่งราชอาณาจักรไทยพุทธศักราช สองห้าหกศูนย์ โดยขบวนการต่างๆจะต้องเป็นไปตามกฎหมายและระเบียบที่เกี่ยวข้องและต้องดำเนินการด้วยความโปร่งใสตรวจสอบได้ดำเนินโครงการจะต้องเป็นไปโดยซื่อสัตย์สุจริตรอบคอบและระมัดระวังเพื่อประโยชน์สูงสุดของประเทศและประชาชนโดยตลอดจนจะรักษาวินัยการเงินการคลังของรัฐอย่างเคร่งครัดนายกแถลงส่วนขั้นตอนต่อจากนี้กระทรวงการคลังในฐานะเลขานุการบอร์ดเงินดิจิตอลวอลเล็ตจะสรุปผลประชุมบอร์ดเสนอให้ที่ประชุมคณะรัฐมนตรีครม.พิจารณาเห็นชอบต่อไปภายในเดือนเมษายน สองห้าหกเจ็ด นี้ แน่นอนครับถ้าฟังจากที่นายกรัฐมนตรีประกาศโอ้โหรับประกันได้ครับไตรมาสสี่ของปีนี้ได้ใช้เงินอย่างแน่นอนแต่จริงๆแล้วไม่ใช่ครับ ไม่ใช่ครับอย่าดีใจครับอย่าดีใจครับเพราะมันเป็นเพียงบอกโอ้ยทำได้แล้วอย่างงู้นอย่างนี้ก็เหมือนกับสี่ครั้งที่ผ่านมา ลองไปฟังดิครับว่าสี่ครั้งที่ผ่านมานายกคนนี้พูดว่ายังไงก็พูดทำนองนี้แหละพูดแนวนี้แหละพูดแบบนี้แหละครับแหล่งที่มาของเงินได้แน่นอนนะครับใช้แอปอย่างนั้นแน่นอนนะครับอย่างไตรมาสครั้งแรกบอกอะไรครับเดือนพฤศจิกายนจะใช้ซุปเปอร์แอปอ่ากลางเดือนพฤศจิกายนสองห้าหกหกเนี่ยจะให้ร้านค้าลงทะเบียนได้อย่างแน่นอนหลังจากนั้นนะครับปลายเดือนพฤศจิกายน ปลายเดือนพฤศจิกายนสองห้าหกให้ประชาชนได้ลงทะเบียนใช้นับต้นปีสองห้าหกเจ็ดได้ใช้เงินหมื่นอย่างแน่นอนเราได้ใช้กันหรือเปล่าล่ะครับก็ไม่ได้ใช้ เห็นหรือเปล่าครับมันเป็นลักษณะเดียวกันมันเป็นคำพูดเดียวเป็นทำนองเดียวเป็นแพทเทิร์นเดียว คุณจะยังจะเชื่อรัฐบาลที่ไม่รักษาคำพูดที่ให้ไว้กับประชาชน รัฐบาลที่ไม่ทำตามคำพูดที่ให้ไว้กับประชาชน รัฐบาลที่ตบัดสัตย์ต่อประชาชน รัฐบาลที่ทรยศประชาชน รัฐบาลที่หักหลังประชาชนแบบนี้เหรอครับ ถามหน่อยครับ วันนี้ก็บอกเลยว่าหลอกแล้วหลอกอยู่และหลอกต่อ ฝันแล้วฝันอยู่แล้วก็ฝันต่อไปเท่านั้นเองครับ การที่นายกรัฐมนตรีมาพูดแบบเนี้ยผมบอกเลยครับว่าถ้าคุณมีสมองและคุณคิดได้ คุณลองไปทบทวนสี่ครั้งที่ผ่านมา นายกพูดแบบนี้หรือเปล่า เหมือนเดิมเป๊ะทุกอย่างเป๊ะแพทเทิร์นเดียวกันเป๊ะ พอถึงเวลาเรื่องนั้นอ้างเรื่องนั้นอ้างเรื่องนี้อ้างเรื่องนู้นอ้างเรื่องนี้ แล้วก็บอกต้องทำตามกฎหมายอย่างนู้นนี้ มันคือการผัดวันประกันพรุ่ง นโยบายนี้เป็นนโยบายที่คิดมาแบบชุยๆ นโยบายนี้ไม่ได้คิดมาแบบรอบคอบ นโยบายนี้ไม่ได้คิดมาเพื่อจะทำจริง แต่นโยบายนี้คิดมาเพื่อการหาเสียงเท่านั้น นี่แหละครับ นายกรัฐมนตรีที่ไม่รักษาคำพูดที่ให้ไว้กับประชาชน ไม่ทำตามคำพูดที่ให้ไว้กับประชาชน ตบัดสัตย์ต่อประชาชน ทรยศต่อประชาชน หักหลังต่อประชาชน พรรคการเมืองที่เข้ามาบริหารประเทศเป็นพรรคการเมืองที่ไม่รักษาคำพูดที่ให้ไว้กับประชาชน ไม่ทำตามคำพูดที่ให้ไว้กับประชาชน ตบัดสัตย์ต่อประชาชน ทรยศต่อประชาชน และหักหลังต่อประชาชน คุณเชื่ออะไรกับรัฐบาลแบบนี้ครับ มีอะไรอัปเดต มีอะไรเคลื่อนไหว มีอะไรคืบหน้าเดี๋ยวอัปเดตให้ฟังครับ